ก็อาจจะกำลังมองหาของขวัญเพื่อส่งความสุขให้แก่กันนะครับ ทางกรมการพัฒนาชุมชนเขาเตรียมจัดมหกรรม โอท็อป เพื่อให้ประชาชนนั้นได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาไทยไปมอบให้กันในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ไปดูกันหน่อยครับ เมื่อวานนี้ทางนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็แถลงถึงการจัดงาน โอท็อป City สองพันยี่สิบสี่ ครับ Happy Market มอบความสุขด้วยของขวัญล้ำค่าครับจากภูมิปัญญาไทยที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ ที่ศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีนะครับในงานมีทั้งหมด เจ็ด โซนด้วยกันประกอบด้วยโซนนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ครับโซนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โอท็อป สาม ดาวถึง ห้า ดาว และโซนนี้เนี่ยมีมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย บูธ มีร้านของอร่อยจากทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ร้านค้า มีโซนสุขภาพแล้วก็สปา โซนจัดแสดงผลงานจัดหาช่องทางการตลาดให้กับสินค้า โอท็อป นอกจากนี้ครับยังมีโซน โอท็อป จากศิลปิน มีโซนชุมชนท่องเที่ยว ความสำเร็จของชุมชนนวัดวิถี และก็โซนผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับ เรียกได้ว่ารวบรวมผลิตภัณฑ์ โอท็อป คุณภาพดีไว้ในงานเดียว งานนี้นอกจากผู้บริโภคจะได้เลือกซื้อสินค้ามีคุณภาพแล้วนะครับ ยังสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการไม่น้อยกว่า สองพัน ครัวเรือนด้วย และก็คาดว่าน่าจะเกิดการหมุนเวียนเงินในระบบเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ล้านบาทนะครับ Impact เมืองทองจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ไปกันได้นะครับ
อืม ค่ะ